อันนี้คือ carbon footprint ของผมนะครับ อันนี้จะเป็นของวันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ อย่างแรกเลยตอนเช้าผมตื่นมามีอาบน้ำอุ่นครับ จะเป็นผมอาบ 5 นาที ก็ค่า emission factor เป็น 0.18 ก็จะได้เป็น 0.9 แล้วก็จะมีแปรงฟัน มีทานข้าวเช้า มีเปิดแอร์ทำกิจกรรมด้วย เพราะเราอยู่ในห้องประชุมอะนะครับ เวลาทำกิจกรรม แล้วก็จะมี กลับมาตอนเย็นก็มีกินข้าว มี อาบน้ำเย็น กลางคืนนี้ผมเปลี่ยนเป็นอาบน้ำเย็นละพอไปเห็นว่าอาบน้ำอุ่นเนี่ยมันปล่อยคาร์บอนมากขนาดไหนผมก็เลยเปลี่ยนมาอาบน้ำเย็นบ้าง แล้วก็มีนับด้วยว่าดูโทรศัพท์กี่ชั่วโมง ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีเปิดแอร์นอนแปรงฟันอะไรแบบนั้นครับ สรุปทั้งวันนี้ผมใช้ประมาณ 10 กิโลเศษๆครับ การคำนวณของเราเราใช้ emission factor ก็จะมีแบบว่า บอกว่าแต่ละอย่างเลย ว่าจะใช้เป็นหน่วยเป็นอะไร ข้าวเป็นมื้อ เปิดแอร์เป็นชั่วโมง นั่งรถเป็นกิโล ชาร์จโทรศัพท์เป็นครั้ง แปรงฟันเป็นครั้งอะไรแบบนั้นนะครับ สมมุติข้าว 1 มื้อใช่ไหมครับ ก็ปริมาณเป็น 1 มื้อ แล้วก็ factor อาจจะเป็น 1.2 สมมุตินะครับ 1.2 ก็เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าปล่อย carbon footprint ออกมาเป็น 1.2 กิโลกรัมครับ แล้วก็ด้วยค่าแบบนี้เราสามารถมาสรุปได้ว่าแต่ละกิจกรรม เราปล่อย carbon footprint เท่าไหร่ แล้วก็เราจะสามารถเอามาใช้ทดแทนได้ การที่จะ ลดคาร์บอนเนี่ยครับ เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องแบบไปปลูกต้นไม้อะไรแบบนั้นตรงๆเลยก็ได้ เราแค่ลดที่เราทำเนี่ยให้มันน้อยลงไปก่อนก็ได้ อาจจะเป็นอย่างที่ผมทำมานะครับ ก็คือกินข้าวก็ตักให้พอดีกินข้าวให้หมดทุกมื้อ เพราะว่าข้าวที่เหลือเนี่ยมันก็จะไปเป็น carbon footprint ก็จะสร้างคาร์บอนขึ้นไปอีก เปลี่ยนจากขึ้นลิฟต์ไปเป็นขึ้นบันไดแทน อาบน้ำอุ่นเปลี่ยนเป็นอาบเป็นน้ำเย็นแทนครับ